สวัสดีค่ะ มื้อนี้บรรยากาศฝนตกค่ะ หิวนอนก็เลยหาแนวแก้ง่วงนอนค่ะ อุ๋มอิ๋มแอนด์แฮปปี้เวอร์ พาพี่พาน้องมากินนี่เลย นี่เลยค่ะ ลิ้นพันกันค่ะ น้ำลายสอ แอนแอนแอน โอ้ย พี่น้องไปเสาะแสวงหามาจนได้ค่ะ ของเคยกินแต่น้อย โอ้ย น้ำลายแตก กินเลยค่ะ เดี๋ยวน้องยิ้มจะซดให้เบิ่งนะคะ ส่วงๆ พี่น้อง จักคำค่ะ เดี๋ยวน้องยิ้มซดให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ส้มบักค้อ พี่น้อง กินกันเลยค่ะ ตอนนี้ฝนก็ตกนะคะ ปงเป้งปงเป้ง น้องยิ้มก็หิวนอน กินบักค้อนะคะ แก้ง่วง ซดเลยค่ะพี่น้อง สุดยอด <laughs> อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นตอนน้องยิ้มซดส้มบักค้อนะคะ มีคนมาให้กำลังใจนำ สงสัยอยากกินนำค่ะ พี่น้อง จะบอกว่ามันแซ่บแล้วก็ส่วงแฮงค่ะ บรรยากาศฝนตกริน เมื่อวานเนี่ยได้กินปลาแดก พี่น้อง เผ็ดกะเผ็ด ส้มกะส้ม แซ่บกะแซ่บ ส่วงกะส่วง ตาซื่นลอกๆ เลยค่ะ ค่ะพี่น้อง อุ๋มอิ๋มแอนด์แฮปปี้เวอร์มากินส้มอ้างพี่อ้างน้อง เพื่อบ่ให้นอนหลับนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้อิ่มละค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย